วันนี้เพจคนเหนือ ได้มาเยี่ยมกลุ่มผ้าฝ้ายบัวละวง ในชุมชนบ้านลานทอง ตำบลสันทราย อำเภอเมืองเชียงรายครับผม ซึ่งที่นี่ก็เป็นศูนย์รวมผลิตภัณฑ์ที่มาจากชุมชนที่ห่างไกล ทั้งจากชุมชนของพี่น้องที่เป็นชนชาติพันธุ์ต่างๆที่อาศัยอยู่บนดอยสูง และผลิตภัณฑ์ของกลุ่มชุมชนบนพื้นที่ราบ ช่องทางเพิ่มการตลาดให้แก่กลุ่มผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ปัจจุบันการเจริญเติบโตทางอินเทอร์เน็ตหรือระบบ E-commerce เป็นสิ่งสำคัญที่ชุมชนจะต้องเรียนรู้และก็เข้าถึงทรัพยากรในโลกไซเบอร์นี้ เพื่อเปิดช่องทางการทำมาค้าขายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มชุมชนแห่งทางหนึ่ง การค้าขายสินค้าผ่านระบบ E-commerce เป็นการซื้อขายสินค้า เป็นการบริการผ่านอินเทอร์เน็ต มีความสำคัญอย่างมากต่อการขายสินค้าของชุมชนในปัจจุบัน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเปิดโอกาสและส่งเสริมการเติบโตของธุรกิจของท้องถิ่น
สวัสดีครับ ผมพินบัวระวงศ์ครับ จากจังหวัดเชียงรายครับ ผมชอบงานฝีมือ เริ่มแรกจากการที่มาทำงานผ้า ได้เข้าประกวดกับราชภัฏ โดยโครงการของแม่ ผ่านผ้าทอไทยลื้อ ครับ สไตล์วัย แฟชั่นวัยใส สไตล์ไทยลื้อประยุกต์ด้วยการเย็บมือครับ แล้วก็ ตั้งนั้นมาก็จะทำเรื่องงานฝีมือทั้งหลายๆอย่าง มันจะมีส่งเสริมชุมชน ไปสอนแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านให้เขาเย็บมือให้ เย็บมือแล้วก็แต่ละลายนี้จะแตกต่างกันไป จะมีลายจ่องแอลกบ ลายหางสิง แล้วลายด้นมือแต่ละแบบแต่ละลายจะไม่เหมือนกันครับ
ประการแรก การเข้าถึงตลาดกว้างขึ้น E-commerce ช่วยให้ธุรกิจสามารถเข้าถึงลูกค้าทั้งในระดับภูมิภาคและระดับสากล โดยสามารถขายสินค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ ผู้ประกอบการทางชุมชนก็สามารถเพิ่มโอกาสในการขายสินค้าและบริการบริการของตนเอง ในกลุ่มของลูกค้าที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น
งานของเราจะเป็นงานเน้นของงานเย็บมือ งานฝีมือ งานปักมือ ในรูปแบบของชาติพันธุ์ ในจังหวัดเชียงรายครับ เชียงรายได้เปรียบในในเรื่อง texture การใส่ texture ในตัวเสื้อ เพราะมันมีความหลากหลายของชาติพันธุ์ แต่ละชาติพันธุ์จับการจับคู่สีจะไม่เหมือนกัน แล้วก็เน้นการเย็บมือ แต่ก่อนนี้เอาแบบดั้งเดิมเข้ามาใช้ แต่ก่อนไม่มีบัตรประชาชนเขาจะใช้ลายผ้าบอกตัวตน เราก็จับมาเย็บมือ เย็บ เย็บมือในในในรูปแบบของชาติพันธุ์ จะมีไทยลื้อ มีอิ้วเมี่ยน มีดาราอั้ง มีอาข่า หลากหลายชาติพันธุ์ในจังหวัดเชียงรายครับ
ประการที่สองก็เพื่อความสะดวกสบายในการช้อปปิ้ง ผู้บริโภคสามารถช้อปปิ้งสินค้าและบริการได้ทุกที่ทุกเวลา โดยบ่จำเป็นต้องเดินทางไปยังร้านค้าสาขาต่างๆ ยังให้ลดการเสียเวลาและก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางแหมตัว
แต่ละชิ้นงานบางทีเราก็ได้จากชุมชนครับ เราไปแต่ละชุมชนจะไม่เหมือนกัน แต่การออกแบบรูปแบบของเสื้อแบบสากลนี่ผมจะเป็นคนออกแบบเอง แต่ว่าลายผ้าบางทีเสื้อจะไม่มีจะไม่ได้ตามไซส์สากล เอาลายผ้า เอาลายผ้าที่มีลายปักที่มีขนาดของลายเป็นตัวเสื้อเลยครับ
ประการที่สามเป็นการลดต้นทุนในการดำเนินธุรกิจ การทำธุรกิจผ่านระบบ E-commerce ช่วยลดต้นทุนในด้านต่างๆ เช่น การเช่าพื้นที่ร้านค้า ค่าเงินเดือนพนักงาน ค่าใช้จ่ายในการจัดสินค้าเป็นต้น ส่งผลให้ธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางสามารถแข่งขันได้เท่ากับธุรกิจขนาดใหญ่นักขึ้น
คือการตลาดของเรานี่ก็จะมีการออกร้านตามงานประเพณีต่างๆ งานดอกไม้ งานโอท็อป แล้วก็จะมีหน่วยงานเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการตลาดออนไลน์ครับ ผมจะมี Facebook ด้วย ยิ้มยิ้มจริงใจภาษาไทยครับ
นับว่าเป็นการสร้างโอกาสใหม่ในการตลาด ผู้ประกอบการสามารถใช้เทคนิคการตลาดออนไลน์ เช่นการโฆษณาผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย การทำ เอส อี โอ หรือว่า Search Engine Optimization และการใช้ระบบการชำระเงินออนไลน์เพื่อเพิ่มโอกาสในการขายสินค้าและการสร้างความเชื่อถือในตลาด
การตลาดออนไลน์เราก็ขยายไปที่ Lazada Facebook งานของผมก็จะมีประโยชน์เกี่ยวกับชุมชน สร้างรายได้ให้กับชุมชน คนที่ว่างงานครับ เพราะว่างานของเราเป็นงานเย็บมือ ส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนครับ
สร้างอัตราการเติบโตในชุมชนโดยการใช้ E-commerce เป็นช่องทางในการขายสินค้าของชุมชน ช่วยส่งเสริมการเติบโตของธุรกิจท้องถิ่น การสร้างงานและรายได้ให้กับประชาชนในชุมชนนั้น โดยเฉพาะองค์กรเล็กๆ และผู้ประกอบการที่บ่มีทรัพยากรในการเปิดร้านค้าตามแบบเดิม
อีกประการหนึ่งเราก็ยังส่งเสริมงานด้านศิลปะ งานศิลปะ งานวัฒนธรรม เกี่ยวกับชุมชน แต่ละชุมชน ทางเราผ้าฝ้ายบัวละวงยินดีต้อนรับครับ เราอยู่เชียงราย มาเยี่ยมเยียนที่บ้านเราได้ บ้านเราอยู่บ้านลานทอง ตำบลสันทราย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย แล้วเรายังมี Lazada ด้วยนะครับ
ดังนั้นการค้าขายผ่านระบบ E-commerce มีผลกระทบอย่างมากต่อการขายสินค้าของชุมชน ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสในการเติบโตของธุรกิจท้องถิ่น และเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการในการเข้าถึงตลาดและลูกค้าในระดับภูมิภาคและสากล.